สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าวันนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะเนาะค่ะบ่เว้าหลายยายห้างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าสามตัวโตดว่าซั่นจ้าสามตัวโตดของแอดสิบเก้าว่าซั่นจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าหลักร้อยเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า มันเป็นโตเนาะจ้าแล้วก็มีหนึ่งหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องมันออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าสามตัวโตดก็พิจารณาเป็นแนวทางใดงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องเก้า หลักร้อยเก้าหลักสิบแปดกับเก้าว่าซั่นจ้าหลักหน่วยก็คือห้ากับหกก็ลองจับเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางสามตัวโตดของแอดสิบเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ วิ่งตัวเดียวบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นตัวเดียวบนว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นตัวเดียวบนก็คือเจ็ดเนาะจ้าเนาะจากแนวทางวิ่งตัวเดียวของแอดสิบเก้าจ้าจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาหลักร้อยก็ได้หลักสิบก็ได้และหลักหน่วยก็ได้ผู้ใดติดตามแนวทางของแอดสิบเก้าอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ คนสร้างโชคว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะคนสร้างโชคงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้หนึ่งเนาะจ้าพี่น้องยายไปสิก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้าเพิ่นให้หนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเฉพาะหลักหน่วยเนาะจ้าของเพิ่นให้มาผู้สร้างโชคให้มาแล้วเฉพาะหลักหน่วยเนาะจ้างวดที่แล้วให้หนึ่งออกเจ็ดหนึ่งเนาะจ้างวดนี้ผู้สร้างโชคเพิ่นบอกว่าให้ห้าหลักหน่วยว่าซั่นจ้ากะผู้ใดได้ตัวหลักดีหลักสิบดีกะจวดจาดฟาดบึ้มใส่ได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของผู้สร้างโชคว่าซั่นคนสร้างโชคเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ลุงเสริมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าลุงเสริมเพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะ สองโตมาหนึ่งโตสั่นข้างเทิงบ่เทิงกะล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นให้มาสี่กับเก้าว่าซั่นจ้าจากแนวทางลุงเสริมเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเลขวิ่งของเพิ่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าสูตรใหม่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสิบหน่วยบนคนโคราชเพิ่นมาสูตรใหม่จ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางงวดนี้งวดแรกยายไปซีไปพ้อเนาะจ้าเนาะอันเป็นรูปมังกร เป็นรูปอันนี้ก็คือสูตรเก่าเพิ่นอันนี้งวดแรกยายไพศรีเอามาลงให้เบิ่งสูตรใหม่ของเพิ่นว่าซั่นจ้ะสิบหน่วยบนคนโคราชเนาะจ้ะพี่น้องกะเพิ่นให้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งว่าซั่นจ้ะมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะสูตรใหม่ของคนโคราชเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดพหัสว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดพระตึหัดว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องสิบหกตุลาสามตัวเพิ่นก็ให้มาแปดศูนย์แปดสองแปดสองหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าวัดใจสุดว่าซั่นงวดที่แล้วของแอดซูริเพิ่นให้มาลางเนาะจ้าพี่น้องสามแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องออกแปดสามเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นวัดใจอีหยังมาเนาะจ้าเนาะมาแล้วจ้าว่าซั่นวัดใจบนสองชุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้เก้าสี่เก้าศูนย์ว่าซั่นจ้าส่วนวัดใจล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าให้สี่สามว่าซั่นจากแนวทางของแอดซูรีเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าชุดวัดใจของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์พี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแนวทางบนล่างอาจารย์พี่เนาะจ้าพี่น้องบนว่าซั่นจ้าเอาสองตัวบนเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นให้มาสองห้าสองเจ็ดสามห้าและสามเจ็ดข้างล่างแปดเก้าสามเก้าสี่เก้าและสี่แปดจากแนวทางบนล่างสองตัวอาจารย์พี่จ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้มาแรงว่าซั่นของอาจารย์เพชรไพลินเนาะจากงวดที่แล้วอาจารย์เพชรไพลินบอกว่าให้เด่นเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องให้หนึ่งสี่เจ็ดว่าซั่นออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเขาตอลิงส่วนมากเลขอาจารย์เพชรไพลินสิเขาวิ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ให้มาวิ่งสองล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวกะเจ็ดสองสี่สองตัวกะสองสี่ผู้ใดมักวิ่งก็เอาวิ่งไปจวดจาดได้เนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับบนล่างของแอดลาเดนว่าซั่นจ้าดับบนสามล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าดับล่างห้ากับหนึ่งว่าซั่นจากแนวทางดับบนล่างของแอดลาเดนเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้คนหน้าหน้าว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะสามตัวบนสรุปเน้นสรุปว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้มาหกหนึ่งหนึ่งสองหกแปดว่าซั่นจ้าสองตัวเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งกับหกแปดเม็ดเดียวหกสามหนึ่งกับสามหนึ่งว่าซั่นจากแนวทางของคนนอนหน้าเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าสรุปล่างตรงๆว่าซั่นจ้าของน้องเฟ่เนาะพี่น้องเนาะน้องเฟ่หรือว่าหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสี่เก้าตัวเดียวแคนๆว่าซั่นจ้าพี่น้องล่องสี่หนึ่งแปดหนึ่งและแปดหกวิ่งหนึ่งวิ่งสี่ล่องแปดว่าซั่นจากแนวทางของน้องเฟ่เนาะจ้าเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอาจารย์อาคมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นเลขตารางข้างล่างเนาะจ้ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าแปด เก้าสองสามว่าซั่นเลขตารางเพิ่นก็ออกแปดสามลองจับเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสองห้าหกว่าซั่นเพิ่นก็จับมาให้หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าและสองหกจากแนวทางลางอาจารย์อาคมจากพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าว่าซั่นแอดเมฆว่าซั่นจ้าวิ่งบนสามว่าซั่นจ้าพี่น้องระวังเบิ่นเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้วิ่งบนสามมาตัวเดียวก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าของแอดน้ำค้างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดน้ำค้างงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะสามตัวบนว่าซั่นจ้าห้าห้าเจ็ดห้าห้าศูนย์หกเจ็ดห้าว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็ห้าศูนย์ ห้าหกห้าเจ็ดห้าห้าหกเจ็ดหกศูนย์และเจ็ดศูนย์หลายสำนักสิให้หกศูนย์มาหลายมากเลยเนาะงวดนี้จ้าพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางใดจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าคนหลังเขาว่าซั่น เน้นอัดว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มาเก้าสี่เจ็ดสี่และสามแปดว่าซั่นจากแนวทางคนหลังเขาเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าเฮียออดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วยายไพศรีก็บ่เห็นเนาะจ้าเห็นงวดนี้ยายไพศรีก็เอาเลยเอามาให้เบิ่งจากแนวทางเฮียออดเนาะจ้าเนาะสิบหกตุลาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาสามหกว่าซั่นสองตัวเพิ่นเม็ดเดียวสี่สามหกพิจารณาเป็นแนวทางใดจากของเฮียออดว่าซั่นจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดกระแตว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัวล่างของแอดกระแตเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วแอดกระแตให้เขาแปดสามเนาะจ้างวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้าว่าสองตัวล่างแอดกระแตให้อีหยังมาเนี่ยเนาะจ้าพี่น้องห้าสาม สามเจ็ดสี่สามสี่เจ็ดสองสามห้าสองห้าเจ็ดและสองเจ็ดจากแนวทางล่างแอดกระแตจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าคนไทยบ้านชุดนี้ของแท้ว่าซั่นจากต้นฉบับจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ต้องกังวลว่าเป็นของปลอมเพิ่นได้มาจากต้นฉบับของจริงๆเลยจ้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าเพื่อความสบายใจของทุกท่านเด้อว่าซั่นจ้า พูดความจริงทุกประการว่าซั่นชุดนี้ชุดไทบ้านเป็นของแท้แน่นอนมายายใบสีสิอ่านให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าเนาะคนไทยบ้านว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาหกแปดสองว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็แปดสอง แปดห้า สองหก สองเจ็ดและสองแปดจากแนวทางคนไทยบ้านว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะจ้า ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า